เมื่อมีการประสานงานมาปรากฏว่าเราก็มีการประกาศแต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัวแทนจากประธานสวเข้ามา ยื่นหนังสือในเวลาประมาณ บ่ายสองบ่ายสามผมเข้าใจว่าพอถึงเวลาจริงเนี่ย ข่าวมันคง จากเวทีปราศัยเราเนี่ยก็คงเข้าไปถึงหูพวกสชเหมือนกัน เพราะฉะนั้น คณะที่เขาเดินทางมาส่งหนังสือเนี่ย นะก็เลยขอว่าให้ เราเนี่ยส่งตัวแทนไปรับที่ด่านที่หน้ามาบุญครองด่านแยกปทุมวัน พลตำรวจโทชัดกุลดิลกก็เป็นตัวแทนของพวกเราออกไปรับ ไม่ทันได้พูดจาปราศัยกันเท่าไหร่นะครับพอยื่นจดหมาย ซึ่งเป็นจดหมายของทางสวกลุ่มสวที่เขามีข้อเสนอมาให้นปชเนี่ยก็ปรากฏว่ามีเสียง ปืนดังขึ้น เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยปัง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  กลุ่มสวก็เลยต้องบอก อำลาไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมเราที่เวทีนะก็เลยแยกย้ายกันตรงนั้นและหนังสือที่ยื่นมากับพลตำรวจโทชัดกุลดิลกนะขณะนี้ก็ได้มอบให้กับเลขาธิการนปช.ก็คือคุณณัฐวุฒิไสยเกื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้ก็จะมีการประชุมพิจารณาข้อเสนอของสวนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์แล้วพอหลังจากเหตุการณ์ที่มีเสียงปืนผมก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์สจ.สำเริงประจำเรือออกไปที่จุดที่มีการปะทะกันก็ได้ทราบว่า
เมื่อวาน
กระสุนที่ลั่นไม่ได้มาในแนวราบหรอกครับก็ ยิงขึ้นฟ้าบ้างบางส่วนแล้วก็ยิง ในแนว ขึ้นบนนะก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็เป็นการขู่เพราะมันใกล้เวลา 3 โมงเย็นด้วยขณะนั้นใกล้ 3 โมงเย็นซึ่งมันขู่มาทางทีวีขู่มาทางใบปลิวอะไรตลอดเวลาเมื่อวานนี้เพื่อข่มขวัญพวกเรา แล้วก็ท้ายที่สุดก็ไม่มี ใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะตรงด่านบริเวณนั้นต้องเรียนว่าด่านบริเวณนั้นเนี่ยเป็น เสมือนช่องเปิดนะที่ทำให้แกนนำหลายคนนะพี่น้องหลายคนเดินทางเข้าออกอยู่ตรงมาบุญครองแล้วก็มีช่องทางที่พอจะได้ เดินทางกันได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นในการประทะณจุดนั้น ปกติไม่มีแล้วครับแล้วก็ยืนยันว่ายังไม่มีการประทะเกิดขึ้นจริงๆตรงด่านมาบุญครองนะครับพวกเราอย่าวิตกกังวลนะครับไม่ต้องวิตกกังวลนะครับก็ฝากเรียนให้พี่น้องที่ชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ให้สบายใจเพราะว่าตรงนั้นพี่น้องคงทราบว่าทำไมไม่ควรจะมีการปะทะ ไม่ควรจะมีความเคลื่อนไหวในการต่อสู้กัน เพราะว่า ใกล้ประตูวัง นะครับก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหวพอสมควรสำหรับเขาเองเขาก็รู้สึกว่ามันอ่อนไหวก็ไม่ควรที่จะทำให้เกิดบรรยากาศในการประทะกันเกิดขึ้นที่ด่านตรงมาบุญครองนะครับ
ครับเมื่อวานนี้สื่อในหลายฉบับนะครับลงว่า พรรคร่วมรัฐบาลจะ ประเมินสถานการณ์หลังจากนั้นจะมีการถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ชัดเจนแล้วครับ บรรหารเนวินนะครับ ไม่เห็นด้วยนะฮะ ยังยืนยันสนับสนุนรัฐบาลเดินหน้าปราบม็อบเสื้อแดงต่อไปนะครับ ประชาธิปัตย์โยนบาปผู้ก่อการร้ายฆ่าประชาชนไม่ใช่ทหารฆ่า เมื่อวานนี้เฮียตือสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะครับได้ต่อสายไปถึง นายบรรหารศิลปอาชานะครับอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทย นะครับพรรคชาติไทยตอนนี้เป็นพรรคชาติไทยพัฒนาและก็อีกท่านหนึ่งสมศักดิ์เทพสุทินสายมัชฌิมานะครับก็ต่อสายไปยัง เนวินชิดชอบปรากฏว่า ได้รับการปฏิเสธและก็ยังเหนียวแน่นหนุนประชาธิปัตย์เดินหน้าฆ่าประชาชนต่อไปครับพี่น้องครับ
คือพรรคร่วมรัฐบาลต้องยอมรับว่าเขาจะตีไพ่สองหน้าตลอดเล่นสองหน้าตลอด วันหนึ่งก็จะเล่นในหน้าที่ว่าอยากให้มีการยุติการชุมนุมอีกวันหนึ่งก็อยากให้มีการยุติการฆ่า เขาจะพลิกไปพลิกมาแล้วจะเปลี่ยนผู้เล่นนะ สมศักดิ์ปริศนานันทกุลใครๆก็รู้ว่าเป็นลูกกระเป้งของ บรรหารนั่นแหละ ลูกกระเป้งไม่หยาบนะ วันหนึ่งออกมาตำหนิ นะว่ามีการใช้กำลังใช้ความรุนแรงใช้อาวุธสงครามแต่พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง น้าเติ้งออกมาอีกแนวหนึ่งเลยบอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องใช้กฎหมายเคร่งครัด ทำบ้านเมืองให้เป็นนิติรัฐ เช่นเดียวกันพรรคภูมิใจไทย ฝ่ายทั้งปีกทั้งด้านสมศักดิ์เทพสุทินก็ส่งลูกน้องออกมาให้สัมภาษณ์มาแถลงบอกว่าไม่เห็นด้วยให้ยุติการฆ่า แต่อีกฝั่งด้านหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยของเนวินก็บอกว่าเดินหน้าลุยอย่างเดียวเห็นไหม พรรคร่วมรัฐบาลณวันนี้เนี่ยเขาก็เล่นไพ่สองหน้าอยู่ตีสองหน้าอยู่พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพลี่ยงพล้ำอีกด้านหนึ่งก็มาอยู่ฝั่งนี้พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพลี่ยงพล้ำก็ปล่อยให้อีกกลุ่มหนึ่งในพรรคเดียวกันมาอยู่กับอีกฝั่งนี้ นี่คือความเจ็บปวดของระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆนี่แหละ ผมซึ่งวิงวอนหลายครั้งหลายหนน่ะผมยังไม่ย่อท้อแล้วครับอยากจะให้นักการเมืองเหล่านี้ มันได้สำนึกเถอะ อย่าได้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรในลักษณะ เอาแต่ได้ เอาแต่ได้เป็นนักการเมืองที่เอาแต่ได้ใครชนะกูเอาด้วยกูเอาด้วย เพราะฉะนั้น ถึงที่สุดแล้วเนี่ย มาตรการในการจัดการกับนักการเมืองที่ตีสองหน้าลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันเป็นอื่นไม่ได้เลย ถึงวันหย่อนบัตรต้องลงโทษพวกนี้ให้สาสมจริงๆแล้วก็ทำให้พรรคการเมืองนักการเมืองลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันสูญพันธุ์ไปจากวงการการเมืองไทยได้สักทีแล้ว ให้มันสูญพันธุ์นะ ไม่งั้นมันก็จะมาเล่นบทอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา คือใครเข้ามามันก็รับกินตลอด ใครฝั่งไหนเข้ามามันก็รับกินตลอด บนความเจ็บปวดบนกองเลือดบนซากศพของวีรชนนี่แหละครับ ขึ้นบัญชีดำไว้พรรคชาติไทย พรรคภูมิใจไทย ที่วันนี้มันแสดงท่าทีชัดเจนตีสองหน้าแล้ว แล้วจะไม่ให้อภัยไอ้พรรคการเมืองส้นตีนเหล่านี้อีกพี่น้องครับ
ยิงกันเยอะขนาดนี้ ประชาธิปัตย์ยังบอกว่า35ศพนี่รับได้ครับเพราะว่ามีโควต้า200ถึง500ศพด้วยซ้ำไป แล้วการยิงกันสะบั้นหันแหลกชนิดที่เรียกว่ายิงกัน จน แทบจะบรรยากาศเหมือนปิดกรุงเทพยิงในทรงนั้นเนี่ยนะครับ การ์ตูนขาประจำโดยขวดเดลินิวนี่เขาบอกอย่างนี้ครับว่า ก็เป็นภาพการ์ตูนล้อเลียนคุยกันสองคนครับ คนหนึ่งบอกว่าเอ๊ะประเทศเราเนี่ยยังมีองค์กรสิทธิมนุษยชนอยู่ไหม อีกคนหนึ่งบอกว่ามีสิ ประเทศไทยเนี่ยยังมีองค์กรสิทธิมนุษยชนอยู่ เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว เขาไม่ได้ใช้ชื่อองค์กรสิทธิมนุษยชนแล้ว เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นองค์กรอภิสิทธิ์มนุษยชนครับพี่น้องครับก็เลยเข้าข้างอภิสิทธิ์ซะงั้น นี่เขาเขียนล้อเลียนมา ไปดูอีกหนึ่งประเด็นครับตอนนี้ นอกเหนือจากการจับครับผู้มาร่วมชุมนุม ถ้าออกไปนอกพื้นที่แล้วยอมมอบตัวเขาเนี่ยนะครับ จะไม่มีความผิดแต่ถ้าเกิดเขาจับได้เองนะครับ จะมีความผิด เมื่อวานนี้ในการปะทะกันที่บริเวณบ่อนไก่ครับ ก็มี3 นปช.ทนต่อสภาพการปิดล้อมตัดน้ำตัดอาหารไม่ไหวครับ เดินทางมามอบตัวกับทหารเพื่อขออาหารครับโอ้โหนี่ขนาดนั้นเลยครับพี่น้องครับคือสภาพโดนล้อมกรอบปะทะหิวโซ แต่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ร่วมหลายร้อยครับแต่เดินมา3 คนสภาพหิวโซว่าไม่ได้ทานข้าวทานน้ำ แต่นิฐานว่าไม่ใช่เสื้อแดงแน่นอนครับเพราะว่าเสื้อแดงนั้นความเป็นอยู่เรียกว่าดูแลกันเป็นอย่างดี น่าจะเป็นชาวบ้านมากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ ทหารนั้นมีมาตรการครับแถวบ่อนไก่นะตัดน้ำตัดไฟ ตัดการส่งเสบียงครับไปซื้อข้าว ซื้อข้าวผัดอาหารตามสั่งซื้อเกาเหลา โดนยิงครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่เราบอกว่าเป็นนปช.3 คนมามอบตัวกันที่ทหารไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง ประกอบกับ พลตำรวจตรี ที่เขาชื่ออำนวยนะครับแต่ว่าท่าน